แบงกี้ใหญ่มากเนี่ย
แบงกี้ใหญ่มาก
ตัวละครมันแบงค์ใหญ่มาก
เอานี่เขาอยากคุยกับกูเนี่ย
ว่าครับว่า
ปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิ
ไม่
ปิดไมค์ดิ
แอบเบิ้ลรถ
เหมาะสมมากตัวเปิดพนมเปญ
แอบเบิ้ลรถ
แม่งเลย
มีเบิ้ลรถทำไมอ่ะพี่
ไม่ใช่ซาวแพดนะนี่ของจริงนะ ของจริงนะเฮ้ยไม่ใช่ซาวแพด
ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยบ้างไก่ย่างมึงก็เขียวมึงจะขายทำไมไอ้เหี้ยแดกไปก็เหนียว ซุปไก่สกัด
เบื่อไอ้ไก่ย่างวิเชียรบุรีโทษทีกูกินแต่ไก่ย่างกินละพันนะคนนี้
ครับผม
โอ้ยจะทำดิ
มึงจะเปิดเพลง
ใส่แล้วเหนียว
ไอ้เหี้ยเพลงโคตรเขมรเลยควายโคตรกังไอ้โง่
เฮ้ย
แม่งจุ
คนเขมร
ไอ้เหี้ยไก่ย่างแม่งจุ๊บหนีกู
ไอ้เหี้ยมันเป็นบีดนอกไอ้ควายบีดเขมรเหี้ยอะไรสัตว์โง่มันเขมรเลยมึงไอ้
อีกระจอกเอ้ยด่าแล้วก็ออกไอ้สัตว์สะทุนเหี้ยแม่ป้ายก็มีบอกว่ากูขายไก่ย่างแต่ทำไมมึงเดินมาแล้วถามหาปลาปลาย่าง
เย้
เหี้ยดิไก่ย่างของจริงอ่ะ หวยไก่ย่างวิเชียรผิดตรงไหนวะ
ที่มึงไม่ขายหมูปิ้งเพราะมึงมันแดกไม่ได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไก่เขียว
ย่างแล้วไม่มีใครซื้อเหลือเต็มตากร้า
เย้
สวัสดีครับผมชื่อบางดีวันนี้มาขายโรตี